สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระพุธนั่นเองนะคะ ดาวพระพุธค่ะเป็นตัวแทนของปากของคำพูดของการสื่อสารการเจรจา และเป็นตัวแทนของเอกสารสัญญาต่างๆค่ะ การโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธจะเกิดขึ้นในวันที่ 18 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 4 เมษายนนะคะ และการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ได้เคลื่อนเข้าสู่ราศีมีนค่ะ การมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธมาร่วมกันที่ราศีมีน จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เราไปเช็คกันเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวพระพุธยกย้ายครั้งนี้ก็ถือว่าชาวมิถุนนั้นเป็นเจ้าภาพเลยทีเดียวนะคะ อีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระพุธครองอยู่นั่นก็คือเรือนพันธุค่ะ พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะคะ หมายถึงญาติพี่น้อง หมายถึงพ่อแม่ และหมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะในวันที่ 18 มีนาคม ปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 4 เมษายน ปี 2565 นี้ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนค่ะ มาอยู่ที่เรือนกัมมะเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะ ทั้งดาวประจำเนื้อประจำตัว ทั้งดาวเจ้าเรือนพันธุ โคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น คุณจะมีความยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากขึ้น แต่มันจะเป็นการยุ่งที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ งานยุ่งงานเยอะนะคะ มีออเดอร์เข้ามามีความคึกคักเข้ามานะเพราะดาวพระพุธคือตัวตนของคุณคือความรู้สึกนึกคิดของคุณและยังหมายถึงตำแหน่งของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะการที่ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวไปอยู่ที่เรือนกัมมะนั่นหมายถึงคุณจะมีความรู้สึกนึกคิดจิตใจคุณจะโฟกัสไปที่เรื่องของการงานคุณอยากจะทำให้มันมั่นคงคุณอยากจะสะสางงานเก่าให้มันเสร็จคุณอยากจะได้รับโอกาสดีๆทางด้านการงานคุณอยากจะหางานใหม่คุณอยากจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการงานอยากจะเป็นที่หนึ่งในด้านการงานประมาณนี้นะคะก็คืออยากจะทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับผิดชอบได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะอย่างที่สมัยบอกไปว่าความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีมิถุนจะมุ่งเป้าไปที่เรื่องของการงานและมุ่งเป้าไปที่เรื่องของความมั่นคงค่ะช่วงนี้มันจะแปรผันตรงกันเลยนะคะถ้างานคุณดีเงินก็จะดีตามด้วยนะชาวลัคนาราศีมิถุนคะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะมีเกณฑ์ที่จะได้สร้างหลักปักฐานร่วมกันกับคนรักร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะเพราะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุถ้าเกิดคุณมีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะส่งผลที่ดีจะก่อเกิดลาภผลที่ดีทางการงานชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนนะคะก็ได้หยิบจับทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักคู่รักช่วงนี้ก็ถือว่างานของคุณนั้นจะมีความคึกคักดีจะมีความราบรื่นดีซื้อมาขายคล่องประมาณนี้นะไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระพุธที่โคจรมาอยู่ในราศีมีนมาอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนกัมมะตั้งแต่วันที่15มีนาคมปี 2565 แล้วนะคะสองดาวนี้เนี่ยเมื่อโคจรมาเจอกันเมื่อโคจรมาร่วมกันตามตำราโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะถือว่าเป็นคู่ดาวของสติปัญญาเป็นคู่ดาวของการแก้ไขปัญหาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงานคุณจะหาทางออกได้คุณจะหาทางแก้ได้ขอความช่วยเหลือจากใครขอคำปรึกษาจากใครก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะคุณจะมีชื่อเสียงคุณอาจจะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ดีมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก่อเกิดงานกับเพื่อนฝูงมีงานใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาใครที่เป็นพนักงานประจำใครที่เป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความเชื่อใจไว้วางใจจากหัวหน้างานมีเครดิตทางการงานที่ดีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะมีเรื่องยุ่งยากใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะดาวหลายดวงโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะในเรือนการงานมันอาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายประการเกี่ยวกับการงานของคุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหาอาจจะต้องซ่อมแซมอาจจะต้องแก้งานแล้วแก้งานอีกดิวงานแล้วดิวงานอีกคุยแล้วคุยอีกเจรจาแล้วเจรจาอีกมันจะเป็นในลักษณะนี้ที่คุณอาจจะต้องทำอะไร ซ้ำๆในช่วงนี้ แต่ไม่ต้องวิตกกังวลไปค่ะ อย่างที่สมัยบอกไปไม่ว่าคุณจะเหนื่อยหรือว่าเจอกับอุปสรรคมากแค่ไหนนะคะก็ยังมีเกณฑ์จัดการสิ่งต่างๆได้ราบรื่นอย่างแน่นอนงานที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการออกกล้องงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะเพราะดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวสหัชชะสหัชชะคือดาวพระอาทิตย์คือการออกสื่อการเดินทางออนไลน์โซเชียลสหัชชะหมายถึงผู้คนเพราะฉะนั้นงานลักษณะนี้ค่ะที่เกี่ยวข้องกับการพูดการจางานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานดารานักแสดงนักร้องต่างๆนานานะคะก็จะเริ่มมีมุมที่ดีเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะดาวพระพุธหมายถึงเอกสารดาวพระพุธหมายถึงปากเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดคุณได้มีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับการใช้ปากใช้การสื่อสารหรือข้องเกี่ยวกับการทำเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆหรือต้องไปติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆไปขอใบอนุญาตไปต่อใบอนุญาตเซ็นสัญญาต่องานเซ็นสัญญากับลูกค้านะคะวางบิลต่างๆนานาช่วงนี้มีเกณฑ์ราบรื่นดีรวมถึงใครที่ต้องการจะแบ่งที่แบ่งทางแบ่งมรดกนะคะเพราะว่าคำว่าพันธุก็หมายถึงมรดกได้เช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนอายุมากแล้วอยากจะแบ่งที่แบ่งทางให้ลูกหลานก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้ราบรื่นดีข้องเกี่ยวกับการโอนโฉนดโอนที่ดินแบ่งโฉนดนิติกรรมสัญญาต่างๆมีมุมที่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะอีกประการหนึ่งนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะงานใดที่เกี่ยวข้องกับวิชาการงานใดที่เกี่ยวข้องกับครูนะคะอาจารย์วิชาการแพทย์พยาบาลนะคะทนายความหรือวิศวกรงานใดที่เกี่ยวข้องกับการเงินการบัญชีช่วงนี้จะมีมุมที่ดีเช่นเดียวกันค่ะคุณจะมีความมั่นคงในด้านการงานมากยิ่งขึ้นมีคนพูดถึงคุณในแง่ดีส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีความโดดเด่นและมีชื่อเสียงในสายงานของคุณค่ะใครที่กำลังตกงานหรือว่างงานอยู่ยื่นใบสมัครได้เลยในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมีเพื่อนฝูงมี connection คอยแนะนำสถานที่ทำงานให้กับคุณนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ